สวัสดีครับพบกับจารย์เอสนะครับกับโซโล่เพลงสองรักของวง ZEAL นะครับเพลงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้เล่นแบบเหมือนในต้นฉบับนะแต่ว่าเป็นเสียงเดียวกันนะครับมีเทคนิคอย่างไรไปดูกันเลยครับเพลงนี้นะครับในจังหวะท่อนที่เป็นตรงนี้ครับ หลังจากนี้ครับผมจะเล่นเป็น tapping นะ ซึ่งเพลงจริงๆนะครับเขาไม่เล่น tapping นะครับเป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งนะตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ลองไปฝึกดูกับการ tapping นะครับมาดูการ tapping เยอะๆกันเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในเพลงต่อไปสวัสดีครับ